มาดูระวางขับน้ำ น้ำ 1,000 ลิตร หรือ 1 ลูกบาศก์เมตร ขนาด กว้างคูณยาวคูณสูง 100 เซนคูณ 100 เซน คูณ 100 เซน 100คูณสูง 2 ตัว 1,000 10,000 ก็คือ 1,000 ลิตร 1 ต่อ 1 ลูกบาศก์เมตรเป็นน้ำหนัก 1 ตันหรือ 1,000 กิโลกรัม ความโดนธาตุน้ำ ทำเป็นกล่องโลหะขนาด 1 ลูกบาศก์เมตรลอยในน้ำ กล่องโลหะมีน้ำหนัก เท่าใดจมลงไปเท่าใด ส่วนที่เหลือนำน้ำเติมเข้าไปดังนั้น ระวางขับน้ำก็คือปริมาตรที่จะบรรทุกสินค้าได้เต็มที่ทำให้ความเร็ว เรือเคลื่อนที่ได้ช้าที่สุดจากกำลังของเครื่องเช่น 1 เมตร ต่อ เท่าไหร่ละ ก็ 1 วินาที ดังนั้นชั่วโมงลงไปได้ 1 นาทีไปได้ 60 เมตร 1 ชั่วโมงไปได้ 6 3 6 3,600 เมตร 3 กิโล 3.6 กิโลเมตร แบบนี้ เป็นเรือลากจูงที่ขนถ่ายในแม่น้ำเจ้าพระยา ดูปริมาตรที่จมลงไป นั่นคือน้ำหนักของตัวเรือ เฉพาะตัวเรือเปล่าปริมาตรจมลงไปในน้ำ ส่วนที่เหลือจะอยู่เหนือน้ำที่น้ำยังไม่ล้นเข้านั้นสามารถบรรทุกได้เท่าไหร่ดูไป 1 คิวบิกเมตรต่อ 1 ตัน ระวางขับน้ำ น้ำที่ไหลผ่าน ใบจักร ของเรือ ไหลผ่านท้องเรือ โดยปริมาณบรรทุกทั้งหมดทั้งน้ำหนักตัวเรือและ น้ำหนักบรรทุก โดยใช้อัตราการไหลผ่านตัวเรือคือไหลผ่านใบจักร เป็นรัศมี2 พาย R มีการทำมุมแตกเวกเตอร์แตกแรงในการผลักดันน้ำไปด้านท้าย จำนวนรอบ ปริมาตรน้ำ มุม ประทานน้ำของใบจักร ในส่วนของเรือจะมีกรง ซึ่งเป็นโครงสร้างภายในเรือ มีห้องหับต่างๆมี ห้องกันน้ำซึ่งในเวลาปกติจะใช้เป็นห้องนอนบ้างห้องเก็บพัสดุอะไรบ้าง มีถังน้ำมันเชื้อเพลิงถังน้ำมันเชื้อเพลิงใช้การถังน้ำมันหล่อลื่นอยู่เป็นโครงสร้างตัวเรือ และสร้างความแข็งแรงให้กับตัวเรือด้วย หมายเครื่องจักรช่วยต่างๆเราลงแผนงาน ซ่อมบำรุงตามระยะเวลามีตามระยะเวลาและตามชั่วโมงใช้การเป็นการซ่อมคืนสภาพทั้งสองกรณี ต้องจัดทำ ประมาณล่วงหน้าทุก2 ปี ปีใดครบกับ แผน4 ปีก็ให้ ทำเผื่อไว้ด้วย4 ปีล่วงหน้า2 ปี 8 ปี16 ปี32 ปี แผน8 ปีจะให้เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยน ลิ้น และ ฝาสูบ เครื่องยนต์เครื่องจักรใหญ่ที่ใช้งานเป็นประจำมันเครื่องจักรใหญ่มีการสึกหรอมาก โลหะอ่อนอย่างที่ใช้ทำแหวนจะเป็นการสึกก่อนแทนผนังลูกสูบของ ผนังตัวของตัวเรือนสูบ แหวนกำลังดันแหวนปาดน้ำมันหล่อลื่น แต่กำลังหล่อลื่นจะมีอยู่ กวาดได้หลายกลับ ในเครื่องยนต์ขนาดใหญ่มีการเจาะรูตามแกนเพื่อส่งน้ำมันหล่อลื่น ไปหล่อลื่นทั้ง แบริ่งเพลา ข้อเสือหรือเพลาข้อเหวี่ยง พิน แบริ่งของพินและสลัก คือสลักพินก็คือสลักลูกสูบและ ก้านสูบ รวมถึงหล่อเลี้ยงยอดสูบอย่างเครื่องยนต์ MTU 6 538ส่วนของ หม้อน้ำของเครื่องกลจักรไอน้ำหรือ steam turbine steam ถือว่าไอน้ำ turbine คือกังหันก๊าซ ร้อน เครื่องยนต์แก๊ส turbine คือเครื่องยนต์กังหันก๊าซ อย่างเครื่องยนต์ทางดิน CHO คือ turbofan turbojet fan จะมีเครื่องยนต์เจ็ตอยู่ใต้เครื่องยนต์ turbofan ให้ turbofan ทำหน้าที่เป็นเครื่องยนต์เจ็ตสตาร์ทสำหรับสตาร์ทเครื่องยนต์เจ็ตคือสร้างกระแสอากาศได้ 720 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้ไหลผ่านห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์เจ็ตและปล่อยน้ำมันเชื้อเพลิง ให้เกิดการสันดาปที่ท้ายเครื่อง ดังนั้นเครื่องยนต์เจ็ตจะมี ท่อนำอากาศดีห้องเผาไหม้และท่อท้ายเพียง3ชุดส่วนเครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์หรือเครื่องยนต์กังหันก๊าซ จะมีท่อนำอากาศดีชุดแฟนหรือชุดกังหันที่จะดึงอากาศดี นับจำนวนใบและ4ใบเป็น propeller ถ้า5ใบขึ้นไปจะเป็น turbofan 3ใบ turbopropeller อย่าง B52 มีทั้ง turbofan และ turboprop turboshaft เพื่อต่อกับแกนเพลาต่อกับเกียร์ ส่วน turbofan มีชุดแฟนผ่านเข้าไปแล้วก็มีชุดคอมเพรสเซอร์เพื่อจะอากาศเพื่อเราจะต้องเผาไหม้และใช้ประโยชน์ต่างๆในอากาศยาน ชุดต่อไปเป็นชุดห้องเผาไหม้จึงจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยเจาะ รูพุนไว้ ประมาณ เซนกว่า2 เซนเจาะรู หนาประมาณ 2.5 มิลลิเมตร ชุดต่อไปคือชุดเทอร์ไบน์หรือชุดกังหันรับก๊าซร้อน โดยจะถูกก๊าซร้อน ขับไล่ผลักดันให้เกิด แรงบิดที่ชุดกังหันก๊าซจากนั้นจึง มีกำลังการร้อนที่ลดลงส่งออกท่อท้ายจะกลายเป็นแรงผลักส่วนที่เหลือ ส่วนเครื่องยนต์เครื่องทางดิ่งนั้นจะเปลี่ยนเป็น แรงบิดเกือบหมด ยังจะปิด ท่อท้ายไว้ไม่เห็นได้ ในส่วนของหัวฉีด ของเตา หม้อน้ำของเรือกลจักรไอน้ำจะมีหลายขนาดน้ำมันที่ใช้คือน้ำมันเตา จากการกลั่นน้ำมันก๊าซซีโตแล้วจะเป็นเบนซิน และเป็นดีเซลเป็นการต่อไป เขาเรียกว่าน้ำมันเตาซึ่งกลั่นน้ำมันเตาจะเป็นน้ำมันก๊าซใสๆใช้กับเครื่องยนต์เจ็ต ส่วนเครื่องยนต์แก๊สระบายนั้นใช้ ก๊าซซึ่งใช้ความเย็นควบแน่นเป็นของเหลว JP4 C4H 10 กลั่นถึงเบนซินอุณหภูมิสูงขึ้นหน่อยต้องกลั่นดีเซลผ่านไปกลั่นน้ำมันเตาต่อเป็นน้ำมันก๊าซจากนั้นน้ำมันก๊าซแล้วเหลือจึงเป็นน้ำมันเตาขนาด ที่มีความหนืด มีสีออกแดงๆน้ำมันก๊าซเป็นสีขาว ออกแดงๆหรือใช้น้ำมัน ของจากต้นยางนาแดง ก็ได้ในการเป็นเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ กลจักรไอน้ำ steam turbine คือกังหันไอน้ำ ไอน้ำที่ได้นั้นจะต้องมาเผาต่อให้เป็น ไอ superheat HEAT มาจาก hot HOT ไม่ใช่ HEALT ตัวนั้นเป็น E สุขภาพยูนิโก ที่ตัวนี้คือ HEAT ไอ superheat ไอร้อน ซึ่งในการ สร้างเครื่องกลจักรไอน้ำจะมีหม้อดักน้ำตกนั่นคือไอน้ำที่ ผ่านท่อต่างๆเมื่ออุณหภูมิเย็นจะควบแน่นเป็นหยดน้ำต้องดักไว้ เป็นอันตรายอาจเป็นอันตรายได้ถ้า หม้อดักน้ำตกนี้แตก นั่นจึง มักไม่ค่อยใช้ แต่เรือกลจักรไอน้ำมันสร้างความทะเลสูงเนื่องจากสามารถกลั่นน้ำทะเลเป็นน้ำจืดได้ หรือใช้น้ำทะเลนั้นต้ม แทนได้แต่ นี่สนิมมานะ จึง ใช้ต้องกลั่นไว้ต่างหาก เมื่อมีน้ำมัน ถ้าใช้ทั้งเตาหม้อดักน้ำตกและเช็ค turbine steam turbine ไว้ ที่ที่ปลอดภัยมีปัญหาคือเวรยามใครจะไปเฝ้า มันรั่วมาเมื่อไหร่ก็สุก เนื้อหนัง เปื่อยยุ่ยสุก